สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลารองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน นำนักเรียนที่จะเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยคณาจารย์และผู้เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาโอกาสนี้มีพระราชดำรัสแสดงความยินดีแก่นักเรียนที่ได้รับคัดเลือกซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีมากและจะเป็นประโยชน์ต่อไป จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆอาทิรายงานสรุปการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานผลการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปผลการดำเนินงานในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ายสอวน ห้า สาขาวิชาหลักได้แก่คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์เคมีชีววิทยาและฟิสิกส์การแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับชาติและระดับนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการตำราวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของมูลนิธิสอวน ทุนโอลิมปิกวิชาการสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และทุนการศึกษามูลนิธิสอวน เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ในขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายกองเอกอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ประธานมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องปรับอากาศชนิดติดผนังเพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัยและเพื่อพระราชทานแก่สภากาชาดไทย นางสาวหลานทิพย์ทวาทศินผู้จัดการโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยและคณะครูโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดทำโครงการการออมเพื่อการให้สมทบโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นางเทียนรัตน์นวมวัฒน์ประธานมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์นำนายสมโพธอาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนและนางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญาประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทไทยสมัยบัสจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินในนามมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายมนตรีพรผลผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะผู้บริหารและครูกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและกราบบังคมทูลรายงานการจัดการศึกษาของกลุ่มโรงเรียนดังกล่าวประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชูมูอามาสนาเอกอัครราชทูตมองโกเลียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องอิสริยาภรณ์แห่งดาวขั้วโลกและขอรับพระราชทานพระราชวินิจฉัยเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริในประเทศมองโกเลียในโอกาสนี้กงสุลกิตติมศักดิ์มองโกเลียณจังหวัดภูเก็ตและทูตวัฒนธรรมแห่งมองโกเลียร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ สิบห้า กองทัพอากาศจัดขึ้นเพื่อนำรายได้ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงจัดตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตลอดจนโครงการพัฒนาอื่นๆโดยมีพระราชปณิธานเพื่อให้บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุขและการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแก่อาณาประชาราษฎร์สำหรับการแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า ในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The Wind Beneath My Wings เป็นการแสดงศักยภาพทางดนตรีของวงดุริยางค์ซิมโฟนีออเคสตรากองทัพอากาศประกอบด้วยนักดนตรีและคณะนักร้องหมู่ประสานเสียงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คน บรรเลงบทเพลงประกอบการร้องประสานเสียงและฆ้องไทยห้าวงเม็ดเล่ลูกทุ่งและการขับร้องเพลงดุจบิดามารดรเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและปิดท้ายด้วยเพลงในหลวงของแผ่นดินและเพลงแด่เธอซึ่งสื่อความหมายถึงการขอบคุณผู้ที่เสียสละในการปฏิบัติภารกิจต่างๆเพื่อกองทัพอากาศและประเทศชาติ
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยที่จังหวัดสุรินทร์ ที่ห้องประชุมเมืองสุรินทร์หนึ่งที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอสิบหกอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบภัยพร้อมเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรในอำเภอเมืองห้าสิบชุด โอกาสนี้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ผู้ประสบภัยได้ทราบ ในการนี้รับฟังสรุปสถานการณ์วาตภัยในจังหวัดสุรินทร์มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมรายงานสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือพร้อมพูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณหน่วยงานต่างๆรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยสามครอบครัวที่บ้านปอยตะแบงหมู่ที่สิบสามตำบลนาบัวอำเภอเมืองเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จังหวัดสุรินทร์ได้รับผลกระทบจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ส่งผลให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิดพายุฤดูร้อนเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและเกิดฟ้าผ่าซึ่งจังหวัดสุรินทร์เกิดวาตภัยในห้วงวันที่หนึ่งมีนาคมถึงสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีราษฎรได้รับผลกระทบสิบหกอำเภอเจ็ดสิบเก้าตำบลสามร้อยสามสิบสามหมู่บ้านรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
องคมนตรีไปติดตามการดำเนินโครงการในเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดกำแพงเพชร ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมเลขาธิการกปรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปติดตามการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือและของสำนักงานชลประทานที่สี่ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบสี่จังหวัดได้แก่กำแพงเพชรตากสุโขทัยและแพร่มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสองร้อยแปดโครงการแล้วเสร็จหนึ่งร้อยแปดสิบโครงการ จังหวัดกำแพงเพชรมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ยี่สิบแปด โครงการ แล้วเสร็จ ยี่สิบหก โครงการ โดยโครงการอ่างเก็บน้ำคลองน้ำขาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอคลองลานอยู่ระหว่างก่อสร้าง และโครงการอ่างเก็บน้ำคลองขลุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแม่พืชอำเภอคลองลานคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดงพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยเปิดโครงการชลประทานประเภทรับน้ำนองที่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองและก่อสร้างอาคารปากคลองส่งน้ำบริเวณตลิ่งและขุดลอกคลองชักน้ำรับน้ำจากแม่น้ำปิงแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สามารถส่งน้ำได้ประมาณ หนึ่งแสน ไร่ ต่อมาจังหวัดกำแพงเพชรประสบปัญหาภัยแล้งจึงเสนอโครงการก่อสร้างฝายชั่วคราวกั้นแม่น้ำปิงเพื่อยกระดับน้ำให้เข้าคลองส่งน้ำโดยก่อสร้างใต้คลองส่งน้ำโครงการท่อทองแดงเป็นแห่งแรกเพื่อเป็นกรณีศึกษาผลกระทบข้อดีและข้อเสีย จนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โครงการฝายชั่วคราวกั้นแม่น้ำปิงยกระดับเป็นโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดงและพัฒนาระบบคลองส่งน้ำปรับปรุงอาคารปากคลองส่งน้ำใหม่เดิมรับน้ำจากแม่น้ำปิงในอัตรา ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้เพิ่มพื้นที่ส่งน้ำในเขตชลประทานได้ประมาณ สองแสนสี่หมื่น ไร่นอกเขตชลประทานได้ประมาณ แปดหมื่นสองพัน ไร่และพื้นที่รับประโยชน์ในอำเภอคีรีมาศและอำเภอกงไกรลาดจังหวัดสุโขทัยประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ไร่ นอกจากนี้ได้สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้จัดทำแผนการปรับปรุงโครงการได้แก่การปรับปรุงช่วงต้นคลองการปรับปรุงคลองส่งน้ำและอาคารประกอบ ยี่สิบ สายและโครงการแก้มลิง ยี่สิบสี่ แห่งรวม สิบเจ็ด โครงการ เจ็ดสิบสี่ กิจกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำของราษฎรในพื้นที่และใกล้เคียงให้สามารถใช้น้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทั้งการอุปโภคบริโภคและการเกษตรรวมทั้งช่วยลดปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยด้วย
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ที่โรงเรียนพระดาบสมูลนิธิพระดาบสอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีในการผลิตหลักสูตรเพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาบูรณาการการเรียนรู้กับการทำงานในสถานประกอบการและเพิ่มทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในสาขาวิชาชีพให้นักศึกษามีความรอบรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติโดยจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีซึ่งเป็นความร่วมมือระยะเวลา ห้า ปีระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเอ็ด มูลนิธิพระดาบสโดยโรงเรียนลูกพระดาบสเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดำเนินกิจกรรมเกษตรแบบผสมผสานในลักษณะพึ่งพาตนเองตามแนวพระราชดำริเพื่อพัฒนาเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสมุนไพรและการใช้พลังงานทดแทนเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนของศิษย์พระดาบส หลักสูตรการเกษตรพอเพียงเป็นสถานที่ฝึกอบรมปฏิบัติงานและศึกษาดูงานของนักเรียนนักศึกษาเกษตรกรและประชาชนแต่ละปีมีผู้เข้าอบรมประมาณ สามพัน คนใน สามสิบเก้า หลักสูตรเป็นหลักสูตรระยะสั้น หนึ่งถึงเจ็ด วัน
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงพลเอกกัปนาถรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่โดยเร่งติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอมอบนโยบายเพื่อนำสู่การพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนคือการสร้างครูด้วยการคัดเลือกผู้ที่มีความสามารถจากกลุ่มสตรีในพื้นที่พัฒนาทักษะและให้ความรู้และทำให้ศูนย์หัตถกรรมเป็นสถานที่ฝึกหัดอาชีพสร้างตัวอย่างการพัฒนาหัตถกรรมแก่กลุ่มสตรีเกิดการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนอกจากนี้ในการสร้างงานหัตถกรรมของโครงการหลวงเรือต่อยังต่อยอดด้วยการนำเส้นด้ายกัญชงมาทอเพื่อทดแทนฝ้ายเนื่องจากประเทศไทยนำเข้าฝ้ายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์การปลูกฝ้ายใช้น้ำมากกว่ากัญชงถึงสามเท่าและใช้สารเคมีมาก สำหรับปัญหาที่ต้องดำเนินการต่อไปคือการจัดการขยะศูนย์เลอต่อร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชนได้วางแผนแก้ปัญหาเร่งด่วนโดยจะนำเตาเผาขยะเคลื่อนที่มาใช้ในชุมชนสำหรับแผนการจัดการขยะในระยะยาวจะรณรงค์การคัดแยกขยะในครัวเรือนการรีไซเคิลขยะเพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด
มูลนิธิชัยพัฒนามอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่เกษตรกรและราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดมหาสารคาม ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านแห่บริหารวิทย์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพลเอกเจษฎาศรีสุภาพกรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่เกษตรกรและราษฎรที่ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก คนในพื้นที่อำเภอเมืองและโกสุมพิสัยรวม สองแสนเจ็ หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ครอบคลุมพื้นที่ความเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่ เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า ผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ มูลนิธิชัยพัฒนาโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา มีพระราชดำริให้ผลิตพันธุ์ข้าวสำรองไว้ในยามประสบภัยพิบัติ ต่อมาจึงได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์เพื่อผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทานช่วยเหลือราษฎรในยามทุกข์ยากลำบาก